สวัสดีทุกท่านครับ อยู่ในไลฟ์ของ สามร้อย Garagelife Showroom ครับ วันนี้วันศุกร์ครับ วันนี้โคตรดีใจเลยรู้ป่ะ เมื่อคืนเนี่ย ผมป่วยมาประมาณสัก สาม วันแล้ว ออกจากโรงพยาบาลนครธนมานะฮะ ก็ได้รับมอบหมายจากคุณกันจอมพลัง ให้ดูแลเรื่องรถของคุณตากับคุณยาย ตอนแรกเราก็ติดต่อเพื่อนๆในวงการรถไปนะครับ ก็ได้แบบดิวดีๆ จนณวันนี้คุณกันโพสต์ลง Facebook ใช่ไหมครับว่าอยากจะซื้อรถให้คุณยาย คุณเชื่อไหมว่ามีรถให้เลือกให้คุณยายอ่ะมากกว่า สองถึงสามร้อย คัน เรื่องนี้เรากำลังจะบอกอะไรให้ฟังไหมฮะ สุดท้ายแล้วเนี่ย วงการรถยนต์มือสองอ่ะมันอาจจะไม่ได้ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะซบเซาด้วยซ้ำครับ แต่ก็ยังมีแรงสนับสนุนคุณกันจอมพลังอยู่ให้รถฟรีเลยนะเว้ยนะครับผมเอ่ยชื่อเลยบิ๊กสระแก้ว บิ๊กสระแก้วให้รถเลยเรื่องมาเลยจะเอารถอะไรก็ได้เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาสี่ประตูสองประตูให้หมดวีโก้ฟอร์จูเนอร์รีโวให้หมดเลือกเอาได้เลย พี่ตี เอ ที เอ็ม นะครับไอ้ไม่ใช่เฮียตีโรจนะนะครับเฮียตีโรจนะนะครับเฮียตีร้อยเดียวนะครับก็ส่งรถมาให้เลือก แล้วก็พี่บีบีสมาร์ทคาร์ให้เลือกอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคันจิ้มคันไหนก็ได้ และยังมีเต็นท์พี่ฮิมเชียงใหม่อีกยังมีโอ้โหเยอะมากนะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่า คือเรายังมีคำพูดที่เขาพูดว่าลุงกับป้าเลือกซื้อรถเองยังไม่ให้เลือกเยอะขนาดนี้เลยนะฮะต้องขอบคุณน้ำใจจากวงการรถยนต์มือสองนะที่สนับสนุนคุณกันจอมพลังเพื่อนของผมด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันจอมพลังด้วยนะครับก็เขาทำความดีอ่ะก็สนับสนุนเขาแล้วกันในเรื่องของการที่เขาช่วยเหลือผู้ที่ลำบากผู้ที่ไม่มีทางสู้สู้กับอำนาจหลายๆคนนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันจอมพลังนะครับจากเพื่อนคนนี้นะฮะอ่ะสำหรับวันนี้เราเข้าเรื่องดีกว่าวันศุกร์นี้ครับก่อนที่เราจะไปดูแลเรื่องรถคุณตากับคุณยายนะที่จะดูแลให้กับเขาต่อขออนุญาตครับในการที่เราจะไลฟ์สดขายสินค้าแล้วกันนะครับขอทำธุรกิจขอทำมาหาแดกก่อนแล้วกันนะฮะเปิดรับสมัครเซลล์ทีมประจำสามร้อย Garage ครับเซลล์ออนไลน์นะครับสามารถที่จะนำรถของเราเนี่ยอย่างคันนี้เอาไปโพสต์ตามโซเชียลมีเดียต่างๆสามารถนำไปขายมีลูกค้าติดต่อทักเรามาเราสามารถที่จะปิดจบให้แล้วก็ก่อคอมมิชชั่นให้ทันทีนะครับแล้วก็เปิดรับสมัครทีม คิว ซี ประจำโชว์รูมนะครับเปิดรับสมัครทีมแอดมินตัดต่อใช่ป่ะขาดตัดต่ออยู่ใช่ป่ะมีไหมขาดทีมตัดต่อนะฮะเพราะว่าตอนนี้มีช่องคุณกำไรใจดีด้วยฝากติดตามคุณกำไรใจดีด้วยนะ YouTube เขาก็มี TikTok เขาก็มี Facebook Fanpage เขาลงทุกวันขยันก็กูอีกตอนนี้นะฮะวิวโคตรดีสินค้าเข้าโคตรเพียบนะครับอีกหน่อยเขาจะแซงสามร้อย Garage ไปแล้วแซงแชมป์สามร้อยไปแล้วนะฮะก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณกำไรใจดีด้วยนะครับเขาทำเองหมดเลยนะเขาดูแลเองคิดคอนเทนต์เองทำคลิปเองทำทุกอย่างนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับคุณกำไรด้วยนะครับแล้วก็รับซื้อรถยนต์มือสองครับเอาผ่านเบลไฟเบนซ์เบนซ์บีองบีเอ็มทุกรุ่นนะครับรถสปอร์ตรถเปิดประทุนทุกอย่างนะครับคุณกำไรครับนี่หน่อยฮะวันนี้หน่อยฮะวันนี้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะเอาไมค์มีไมค์อีกมาหนึ่งไหมไม่มีใช่ไหม นี่ฝากไว้ด้วยครับ ดาวคนใหม่ของสามร้อยกะลาดครับ
ไม่ใช่ค่ะ แยกกันนะคะ คนละค่าย
นี่
ค่ะ
นะฮะ ฝากไว้ด้วยตอนนี้ฝากช่องหน่อย
ค่ะ ก็คนที่ดูไลฟ์ของทาง สามร้อย กาลาดอยู่นะคะ เอาไมค์ไม่ติดด้วย
ไม่ไม่มีสองอันสองอันเขาสองช่อง
อ๋อ สองช่องเลยเหรอ
นะครับ
ค่ะ สำหรับคนที่เบื่อดูของพี่แชมป์แล้วนะคะ ซึ่งกำไรก็เบื่อเหมือนกัน แนะนำให้เข้าไปกดติดตามช่องกำไรใจดีได้เลยนะคะ ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็รอวันแยกวงอยู่เนาะ คนดูคนดูกี่คนน่ะ
อ่ะ
คนดูกี่คนบ้างแต่ละแพลตฟอร์ม
ร้อยแปดสิบครับ
ฮะ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบหรอ อุ๊ยกราบขอบพระคุณนะคะ ทั้ง สองพัน วิวที่ดูอยู่รวมกันนะคะ รวมทั้งจากมองจากบนฟ้าและยานอวกาศทั้งปวงนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ในไลฟ์อัปเดตสต็อกของทาง สามร้อย Garagelife ซึ่งบอกเลยนะคะว่า ราคาดีทุกคัน เพราะว่าอยากจบทุกเคสเลย อากาศตอนนี้ว่าร้อนแล้วนะคะ แต่ว่าเงินในบัญชีร้อนกว่ามาก ใช่ป่ะ
อ่ะวันนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่าเดี๋ยวเราจะรีบไลฟ์สดครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายผมมีไปธุระเก็บคุณการจอมพลังนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตสต็อกกันดีกว่าครับว่ามีรถอะไรบ้างคุณกำลังจะทำงานต่อไหมครับหรือว่าจะไลฟ์ด้วยครับ
ใช่ เออพอดีทางบัญชีเขาตามตัวอยู่อะค่ะ
อ่ะโอเคนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันช่องกำไรใจดีครับ
ค่ะ
Facebook YouTube TikTok นะครับลงแล้วตอนนี้มีคลิปทุกวันครับมีคลิปเยอะกว่าผมอีกตอนนี้ ยังโหดนะฮะ พี่พิวพี่พิว นะฮะ
พอเนาะ
ได้ครับ
โชคดีนะ
<laughs> นี่คือการทักทาย คือการเรียกคุยนะฮะอ่ะไป่ะวันนี้อย่าให้เสียเวลารับซื้อรถยนต์มือสองไม่อั้นทุกแบบทุกสไตล์ทุกรุ่นครับส่งมาเช็คราคาได้วิ่งรับซื้อถึงหน้าบ้านคุณเลยนะครับทุกแบบทุกสไตล์นะครับอ่ะเรามาเริ่มจากข้างนอกกันดีกว่าวันนี้เหงื่อออกทั้งวันเลยว่ะวันนี้ยังไม่ได้หยุดเลยอะนั่งรถมาก็โดนหลอกว่าแอร์เย็น นะฮะ เราเริ่มจากนี่ก่อนเฮ้ยมึงไปตาเครื่องนี่ดิ ไฮลักแชมป์ดิ เร็ว ดูดิ เออ คนดูเยอะไหมฮะต่อต่อคนดูเยอะไหม
สองร้อยสี่สิบครับ
กด follow ดีโทสด้วยนะ follow ผมไว้ด้วยนี่ช่องสามร้อยกะลาดใช่ป่ะถ้าช่องสามสามร้อยคนดูเยอะกว่านี้ นะฮะถ้าแชมป์สามร้อยขึ้นเลขเจ็ดตัวเดียวแปดตัวเดียว
หมายถึงเจ็ดหมื่น
ไม่ใช่เจ็ดคนแปดคน วันนั้นใครวะวันนั้นใครไลฟ์วันนั้นใครไลฟ์ปะวะอุ้ยไลฟ์มีเลขสี่ตัวกูไลฟ์เลขตัวเดียวโตเลขเจ็ดแปดพันคนมันจะ เจ็ดเค แปดเค อะ
อ๋อ
แต่ของเขาเป็นเลขแบบเจ็ดร้อย แปดร้อยกับจอกถ้าเจอแชมป์สามร้อยไปมีเลขเจ็ดตัวเดียวแปดตัวเดียว
สวัสดีครับแชมป์กำไรใจดี
ใครอ่ะ
คุณสมใจ
อ๋อสมใจสุริยวงศ์ครับนี่ผมรู้จักนามสกุลด้วย นะฮะ forty-four Factory ครับร้านโช้คที่ หลังๆแม่งทำไม่ค่อยดีไม่ค่อยทำไม่ไม่ค่อยเขาทำแล้วทำไม่ดีอย่าไปทำนะเพราะอะไรรู้ว่าขับเข้าไปไม่เคยทำรถให้กูแล้วเดี๋ยวนี้ งานเขาทำดีไงมีแต่คนเขาไปทำกับเขา นะฮะ รู้ยังว่า
ใช่เขาเอ้า
เฮียอะไรวะเนี่ย
โช้คเนี่ยเข้าไปที่โฟร์ที่โฟนะเลี้ยวเข้าไปทำฟึบ โช้คนี่วิ่งแข่งกระด้างใช่ไหม ทำเสร็จใช่ไหมรถวิ่งอย่างนี้เลย นิ่มไงนิ่มย้วยเลยอย่างนี้เลย นะฮะ แล้วก็ หรือว่า ทำแล้วเขาดูแลดีนะ ทำรอบแรกเข้าไปใช้ไม่ได้กลับไปแก้ใหม่รอบที่สองก็แก้ใหม่รอบที่สามแก้ใหม่รอบที่สี่แก้หกเจ็ดรอบเขาก็แก้ให้นะ เออเขาก็ดูแลดีดูแลดีป่ะ
เอองานดีมาก
รู้ว่ากันดีป่ะ เออ
บางคนไปเป็นสิบเลย
เออปรากฏมันสิบรอบก็ไม่บ่น
เฟอร์จะเอากลับไหม
<laughs> เอากลับครับเอากลับครับพี่ทำดีทำดี ทำดีครับทำดีครับอ่ะเราไปดูคันแรกเลยดีกว่านะครับ นะฮะ Hilux วีโก้ไม่ใช่ Hilux Champ ไม่ใช่วีโก้นะ Hilux Champ ครับ All New Hilux Champ คันนี้พิเศษครับ นี่ วิธีการขึ้นรถนะครับสะดอสอนการวิธีขึ้นรถคันนี้นะครับนี่ขึ้นอย่างนี้ เฮ้ยเปิดแอร์ตรงนี้ได้ป่ะ ข้างหลังมีประตูเหรอ อ๋อกูไม่ชอบเข้าหลังบ้านเว้ย เออกูไม่ชอบเข้าหลังบ้าน วันนี้เราจะไลฟ์อยู่ในนี้แหละ อ่ะเปิดไม่ติดแล้ว อ่ะเข้ามาดิขึ้นมาสิไปอ้อมข้างหลังขึ้นมา อ่ะคันนี้ครับเป็น Toyota Hilux Champ ครับเขาเรียกว่ามอเตอร์โฮมคันนี้ดัดแปลงสามารถเป็นมอเตอร์โฮมได้นั่งคุยไปเขียนสัญญาได้นี่ เขียนสัญญาได้เห็นไหม เอางี้ไหมใครอยากซื้อรถที่สามร้อย Garage แล้วซื้อสัญญาทำสัญญาในรถคันนี้สามารถมาทำได้นะสามารถเป็นที่ทำสัญญาได้มีแอร์ข้างบนแยกมีห้องน้ำด้วยนี่มีห้องน้ำป่ะใช่ห้องน้ำป่ะ เปิดยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ นี่มันมีสลักสลักต้องเอาสลักออกครับ
ไหนวะ
เปิดให้ครับ ตัวก็ใหญ่ ต้องยกให้มันสูง
อันนี้ห้องน้ำให้ผู้ชายใช้เข้าได้อย่างเดียวนะต้องตัวใหญ่เท่าไอ้ธงด้วยถึงจะเข้าได้ นี่นะฮะ แล้วนั่งไงวะเนี่ยไอ้นี่กินไปครึ่งแล้ว พอเวลาเข้าเปิดประตูไว้
เปิดไว้โชว์
นะฮะ มีห้องน้ำด้วยอ่ะซูมเข้าไปห้องน้ำหน่อย
นี่มันเลื่อนได้ มันเลื่อนได้
อ่ะอันนี้ที่นอนด้วยข้างบน
คันนี้เท่าไหร่ครับ
สามารถขึ้นไปนอนได้ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาท จากราคาล้านเก้าเก้านะเขาทำมาล้านเก้าเก้าเขาขายล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทหรือวันนี้เราจะเปิดประตูออกไปใช่ไหมประตูออกไปจะเป็นร้านขายของได้ด้วยร้านขายของได้ด้วยนะฮะ นี่ เกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้คันนี้เกียร์ออโต้ขับสองไม่ได้ขับสี่ เกียร์ออโต้ขับสองนะครับขับสบายขับยากไหมคุณคุณธง
ไม่ยากครับสบาย
ขับสบายครับแอร์เย็นด้วยกูไม่อยากลงเลยฮะ
นี่สไลด์
ไหนอะไรสไลด์
ขยายขยายความกว้างได้
ใช่เหรอวะ
อีกครึ่งเมตร
เฮ้ยเออว่ะ เออว่ะขยายได้ว่ะ
นะครับ
ไอ้ธงเอาไปทำบ้างดิเผื่อมึงของมึงจะขยายได้
หมายถึงรถ
จากสี่เก้าได้เป็นห้าหก
โอ้ย ผมห้าแปดอยู่แล้ว
นะฮะ นี่หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทเอาไปเลยครับรถวิ่ง ห้าพัน โลรถซื้อมาสองล้านนะครับวันนี้ขายราคาเพียงหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาท จัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่วะ
ยังเช็คยอดจ่ายอยู่ครับ
เขาบอกเขาจัดได้ล้านเก้าไหมเหรอ
ใครบอก
ที่เขาบอกทิปโก้ให้ล้านเก้า
กุ้ม
ทิปโก้ให้ล้านเก้ากูไม่รู้ให้เท่าไหร่เอาเป็นว่า แปดเก้าแสนน่าจะมีอ่ะ ไป ออกครับ
ออกทางไหนครับทางเดิม
ทง ออกทางเดิมครับ <laughs> เป็นมุกกันเป็นมุก อย่างเฟี้ยวอ่ะมีขยับออกมาได้ด้วยอ่ะ
ตากล้องออกทางนั้นไม่ได้
ใช่ใช่ อ่ะ คันต่อไปนี่วีโก้ครับ วีโก้ปีศูนย์หกไมล์แสนกว่าโลสี่ประตูออโต้ รถใช้งานบริษัทครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทอยากได้ก็ inbox มานะฮะอ่ะเราดูมุมนี้ดีกว่านี่ครับ เบนซ์หนึ่งสองสี่ สี คันนี้ผมเล่าให้ฟังครับสำหรับคนที่อยากได้ Mercedes-Benz หนึ่งสองสี่ครับวันนี้ราคาแสนกว่าบาทอาจจะมีหลักหมื่นอาจจะมีครับแต่ถ้าคุณจะหารถสภาพพร้อมสมบูรณ์แบบนี้คุณต้องจ่ายอะไรบ้างอย่างคันนี้ครับผมจัดทรงลงล้อกับชิบหายฉายที่นี่เริ่มอย่างแรกครับเราทำสีคันนี้ไปรอบคันมูลค่า สองหมื่น กว่าบาทเกือบ สามหมื่น บาท ตีว่า สามหมื่น แล้วกันเลขกลมๆบวกไว้ด้วยนะฮะ สามหมื่น บาทล้อยางคันนี้เป็นล้อคัสตอมจากจีนพร้อมยางใหม่สี่เส้นตีว่ากลมๆแล้วกัน สามหมื่น เป็น หกหมื่น แล้วนะทำไป หกหมื่น แล้ว เปลี่ยนเลนไฟหน้าเปลี่ยนกระจกไอ้ไฟเลี้ยวข้างกระจังหน้า ตีว่าหมื่นหนึ่ง เจ็ดหมื่นแล้ว ทำช่วงล่างไป สองหมื่น กว่าบาทตีว่า สองหมื่นห้า อ่ะแปดหมื่นแล้วนะ แปดหมื่นกลายเป็นแสนกับห้าพันแล้วแสนกับห้าพันติดฟรีมาอีกหมื่นหนึ่ง สมาร์ทเทค ต้นทุนน่ะประมาณห้าพันอาตีว่าแสนหนึ่งแล้วกัน นะฮะ เบาะหนัง เก็บภายในเบาะหนังใหม่อีกหมื่นหนึ่ง นะฮะหมื่นหนึ่งนะฮะแสนสองแล้วติดเครื่องเสียงลำโพงวิทยุตีว่าหลักพันตีว่าหมื่นหนึ่ง นะฮะแสนสามแล้ว แสนสามแล้วนะ service เครื่องอีกสองหมื่นกว่าบาท เกือบสามหมื่น เท่าไหร่ละแสนหกแล้ว ผมขายในราคาสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทโปรโมชั่นเหลือสองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอาไปเลยครับ คันนี้ เอาไปได้เลยครับ เอาไปได้เลยครับคันนี้ นะฮะสองแสน สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ นะฮะอ่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามหก ครับ อี สามหก คันนี้ สีเก็บแล้ว อ่ะเราเล่าให้ฟังแบบนี้ครับสำหรับใครที่อยากได้รถคันนี้นะ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามหก คันนี้ สารตั้งต้นคือสี่ประตูดัดแปลงสภาพเป็นห้าประตูจดทะเบียนถูกต้องเข้ากองพิสูจน์หลักฐานครบหมดรถคันนี้ตรวจโอนขนส่งสบายใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้สีเดิมเป็นสีขาวเรากลับสีเป็นสีเหลือง สีเหลืองตรงรุ่นของ บี เอ็ม อี สามหก เลยล้อล้อเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะครับตรงรุ่นของ อี สามหก ใส่ช่วงล่างถุงลมอีกนะฮะสีแล้วก็การทำรถคันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าวันนี้คุณทำเองหัวตัดท้ายตัดคันประมาณเกือบ สองแสน รถราคาตีว่า แปดเก้าหมื่น ตีว่า สามแสน แล้วกันยังไม่รวมทำค่าดัดแปลงสภาพจดทะเบียนด้วยต่อด้วยต้องมี สามถึงแสนบาท สามสี่แสนบาทเบ็ดเสร็จเกิน แปดแสน แล้ววันนี้นะครับเก็บภายในเก็บเครื่อง service เครื่องอะไรมาหมดอีก สองหมื่น กว่าบาททำไปหมดแล้วทุกอย่างนะครับเอาไปขับอย่างเดียวราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผมลดแสนหนึ่งเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับขายเงินสดเท่านั้นนะฮะ นะฮะอ่า คันนี้เป็นเครื่อง วี หก ด้วยเครื่องใหญ่ ครับเครื่อง วี หก เครื่องใหญ่ด้วย นะฮะอ่าเรามาต่อรถสไลด์ครับ รถสไลด์ทำกิน ต่อภาษีอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ไม่ใช่คันที่โดนตบลงข้างทางทางนะไม่ใช่อีซู สีดำเหมือนกันแต่ไม่ใช่ นะฮะคันนี้เป็นอีซู ดีแม็ก รถสไลด์รถวัยรุ่นทำกินครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับนะฮะเอาเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า มินิมินิ มินิ มินิคูเปอร์ อาร์ ห้าสิบหก ครับ สีเทารถแท้ สวยๆ ให้ดูครับ คันนี้เราจะขายตามสภาพครับใครที่อยากได้มินิราคาถูกเอาคันนี้ไป นะฮะ อาร์ ห้าสิบหก รถแท้เบาะมีรอย เห็นไหมสีมีริ้วรอย น้ำมันน้ำเครื่องน้ำมันเกียร์ไม่ได้เปลี่ยนให้ขายตามสภาพนี้ราคาตลาด สี่แสน กว่า ห้าแสน ผมขายในราคาคันนี้คันเดียว one price policy คันเดียวนะครับมาก่อนได้ก่อนจองก่อนได้ก่อนรถนะครับเลขไมล์แสนกิโลสีเทาหลังคาดำไม่แก้วเดิมๆ body ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายครับนะฮะคันนี้ขายไม่มี warranty ใดทั้งสิ้นนะฮะขายตามสภาพจากราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่ลดแม้แต่บาทเดียว เอาก็เอาครับ รถทะเบียนแท้ขายเท่ากับราคา อาร์ ห้าสิบ ครับ จี อาร์ Yaris ครับจาก สองสี่เก้า เอาไป สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท จี อาร์ Yaris ครับรถศูนย์ไทย นะฮะ อี สามร้อย ครับ อี สามร้อย คันนี้ ขายสภาพนี้เลยเก็บงานมาหมดแล้วอะ แต่ไม่มี warranty ใดทั้งสิ้นขายตามสภาพนี้เลยนะแต่กูทำมาหมดแล้วจัดทรงลงล้อให้หมดแล้วจากราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อี สามร้อย ไฮบริดราคารถใหม่ห้าล้านกว่าวันนี้คุณได้ล้อแบบนี้ไม่ถอดเลยให้ตามนี้เลยเลขทะเบียนห้าห้าสี่สามครบหมดเลยเอาไป สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่ลดแม้แต่บาทเดียว นะฮะ Raptor ปีอะไรสิบเจ็ด Ford Raptor ครับไมล์แสนโลเข้าศูนย์ตลอดประวัติศูนย์คุณโทรไปเช็คเขาบอกให้แต่เลขไมล์อย่างเดียวเลขไมล์ตรงครับแต่ไม่ได้ให้ประวัติศูนย์มาคันนี้ครับเอาไปครับ Ford Raptor รถของรุ่นพี่ผมเอง สี่สิบสี่ Factory เจ้าของครับฝากผมขายล้อโรตีฟอร์มูลค่าแสนกว่าพร้อมยางนะฮะรถเนี่ยดูแลอย่างดีเจ้าของรักรถโคตรๆจาก แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทไป เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจากไฟแนนซ์ได้หกแสนนะครับอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับ นะฮะ Ford Raptor คันนี้ดีเซลด้วยโคตรหล่อ นะฮะ มา เอาด้านนอกให้เสร็จก่อนแล้วค่อยด้านในแล้วกันเพราะด้านนอกมันร้อนทีเดียวเลย เบนซ์ ซี แอล เอส รถผมเองครับ อ่ะ เล่าให้ฟังสำหรับใครที่อยากจะได้ Mercedes-Benz ซี แอล เอส หล่อๆหนึ่งคัน คันนี้เป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งเก้า คันนี้ทำอะไรไปบ้างเปลี่ยนไฟหน้าใหม่ ทำเลนอะไรนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนมีชุดไฟหน้าใหม่ชุดหนึ่งเพราะตอนนี้ตัวเนี้ยมันปรับไม่ได้อยู่สั่งไฟไปแล้วนะฮะรวมไปถึงนี่ครับกันชนหน้า แล้วก็สเกิร์ตหน้าเป็นเคนสไตล์แท้ทั้งคันนะฮะล้อเป็น บี ซี Force สองชิ้นนะครับเบรก ตัวเบรกเป็นเบรก เอ เอ็ม จี นะฮะหน้าหกหลังสี่ นะครับเฉพาะเบรกล้อ part โช้คต้องมี ห้าแสน เครื่องเสียงเลยนะต้องมี ห้าแสน นะครับคันนี้เก็บสีใหม่ทั้งคันขัดสีเคลือบแก้วใหม่หมด service ที่อู่ช่างเดชไปแสนกว่าบาทนะครับภายในใหม่กิฟให้ดูภายในรถผมเองนะครับคันนี้รถผมเองเลยไม่ลงทะเบียนพศสามร้อยผมขาย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอยากได้ราคาไหนโทรคุยกันถ้าคุณจะหา ซี แอล เค เอส ซี แอล เอส รุ่นนี้ที่สวยแบบนี้ ผมกล้าท้าครับ ผมสวยที่สุดในตองอูครับเครื่องเสียง Focal ทั้งคัน นะฮะดูให้ดูเครื่องเสียงข้างหลัง เต็มคาราเบล รถถูกกว่านี้ก็มีครับ แต่ แต่ถ้าเฟี้ยวแบบนี้มีคันเดียวตอนนี้ ซี แอล เอส แต่งแบบนี้มีคันเดียว นะฮะ สวยจัด รถสวยโคตรๆนะครับ นะฮะคันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ะ E คันนี้ E สองร้อยครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ไม่รวมเลขทะเบียน ห้าพันสองร้อย นะฮะเจ้าของของสลับคืน E สองร้อยคันนี้ปี สองพันสิบสอง ใช่ไหมสิบเอ็ด สิบสอง สิบเอ็ด ใช่ไหมปี สองพันสิบเอ็ด สีดำครับ ไมล์แสนกว่าโลไมล์แสนสาม นะฮะไมล์แสนสามรถสภาพสวยเลยครับ รถสภาพสวยคันนี้ไมล์แสนสามนะฮะภายในดำด้วยสวยจัดคันนี้นะฮะอ่ะรถสวยๆเอาไปราคาพิเศษครับขับเบนซ์ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง และจากราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเอาไป สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทขายตามสภาพไม่ลดแม้แต่บาทเดียวไม่ต้องโทรมาต่อ ไม่ลดแม้แต่บาทเดียวไม่ต้องโทรมาต่อ นะฮะขายตามสภาพไม่ลดแม้แต่บาทเดียวไม่ใช่รถไม่ดีเราขายรถ turn มาเราขายราคานี้เลยถูกที่สุดในตลาดครับ E สองร้อย ภายในดำหายากมากนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่ลดแม้แต่บาทเดียว ขายคนเข้าใจครับ บ็อกเตอร์สามเก้าเก้านะฮะ อ่ะ Prelude ครับ Honda Prelude บี บี แปด นะครับราคาทุน แปดแสน กว่าวันนี้ผมขาย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปรถ บี บี แปด แท้นะครับจดสามสองรถเดิมทั้งคันรถเดิมเป็นรถหมอโดมนะฮะเก็บใหม่หมดแล้วเรียบร้อยนะครับขายในราคาพิเศษครับเอาไปหกเก้าเก้าครับ นะฮะ แจ๊ส จี อี Japan สามเก้าเก้าไป สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นะฮะ Prelude เอาไปสี่เก้าเก้า บี บี แปด ไอ บี บี วัน นะครับ Prelude แล้วก็มาเซริก้าเซริก้าไป สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเดิมๆนะฮะ นี่ Ford Everest สามพันสองร้อย ราคาตลาด หกแสน กว่านะฮะอ่ะสำหรับใครที่อยากได้ Ford Everest ราคาดีๆครับคันนี้ตอบโจทย์ครับรถสีเดิมทั้งคันไม่แสนกว่าโลประวัติศูนย์เข้าศูนย์เข้าสุดท้าย เก้าหมื่น กว่าโลนะฮะรถไม่แท้ล้อแต่งนะฮะล้อซิ่งด้วยแล้วก็ชุดแต่งกันชนหน้าแต่งคันนี้รถสวยเครื่อง สามพันสองร้อย นะฮะรถสภาพดีสีเดิมบางทั้งคันคันนี้ครับเอาไปเลยฮะราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผมทำโปรในไลฟ์สดนี้เท่านั้น ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับตามสภาพนี้เลย จัดไฟแนนซ์ได้ ห้าแสน ใช่ป่ะ จัดไฟแนนซ์ได้ ห้าแสน นะฮะ Ford Raptor Ford Ranger Everest ครับออกห้างเกือบสองล้านนะล้านกว่าบาท สวยๆขอเบอร์ขอรายละเอียดได้เลยนะฮะคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนเร็วแน่นอน เบนเทก้าจองแล้วนะฮะอ่ะสามร้อย เอส แอล เอส แอล สามห้าศูนย์ครับ ใครอยากได้ Mercedes-Benz เอส แอล สามห้าศูนย์นะคันนี้หลังคา warranty สองปีนะ warranty จากร้านสองปีผมเอาเรียก warranty ทั้งระบบของหลังคาปีหนึ่งแล้วกันปีหนึ่งนะฮะรถสีบอลนะฮะรถทะเบียนแท้ จากราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเอาไป หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทพอ เอส แอล คันนี้ รุ่นเหมือนกันครับล้านเก้าเก้า เอส สิบห้า restore หมดเรียบร้อยแล้วล้านเก้าเก้านะฮะสามร้อย แซด เอ็กซ์ เอาไปพิเศษเลยครับจาก หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาททุนผมเลยนะผมขาย หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทหมดใจ ยอมหมดใจ หมดใจครับคันนี้ เอาไปทุนไปทำคันอื่นนั่นขายแล้วนะฮะขายแล้วขายแล้วนะครับ แอล เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ ครับ แอล เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ จาก ห้าเก้าเก้า ไป สี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้า ไป นะฮะ ซื้อเงินสดอ่ะซื้อเงินสดลดให้อีกเหลือสี่ล้านไอ้สี่แสนแปดแล้วกัน สี่แสนแปด ซื้อเงินสดไปสี่แสนแปด มาแค่สองเก้าเก้าครับอันนี้ล้านสตาร์ทล้านแปดเก้าสตาร์ทล้านแปดเก้า นะฮะโตต้าผ่าน สามพันห้าร้อย ตัวท็อป Exclusive แล้วไม่สองแสนกว่าโลนะครับเอาไป หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทจาก สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทปีสิบแปด minor แท้ Exclusive แล้วถูกที่สุดในตลาด หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับจัดไฟแนนซ์ได้ล้านแปดนะอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะฮะ นะฮะมาด้านในกันครับ เอ็ม ไอ เอส นี่พามาดู เอ็ม ไอ เอส ดีกว่า เอ็ม ไอ เอส คันนี้ไร้ที่ติผมเล่าให้ฟังแบบนี้ครับใครที่อยากได้รถ Toyota เอ็ม ไอ เอส ที่มาจุติและสวยหนึ่งคันนะครับเล่าคันนี้ฟังคันนี้เป็นไมเป็นตัว Minor Change ตัวสุดท้าย Final Edition พันคันในโลก ไฟหน้าครับ เบิกใหม่ กันชนหน้า ที อาร์ ดี Stage ทู นะฮะ แล้วก็ล้อ ที อี สามสิบเจ็ด Force เบิก เอ็น วัน ไอ้เบิก N Sport พร้อมยางใหม่สี่เส้น นะฮะช่วงล่าง restore ช่วงล่างใหม่ที่ สี่สิบสี่ Factory ทั้งระบบนะฮะโช้คอัปเกรดนะครับโช้คเป็นโช้ค Apex แล้วก็อัปเกรดใหม่หมดนะครับหลังคาแข็งเนี่ยพวกคิ้วยางเนี่ยเบิกใหม่แทบหมดนะครับแล้วก็ภายในเป็นภายในเดิมจากโรงงานสภาพสวยพรมปูพื้นครบหมดนะครับ วิทยุติดเครื่องเสียง Focal ทั้งคัน นะฮะ Front เป็นของ Kenwood ติดเครื่องเสียงไปประมาณ ห้าหกหมื่น บาทนะครับนะฮะ soft box sub box ครบหมดนะครับนะฮะแล้วก็ไฟท้ายเบิกใหม่ ไฟท้ายเบิกใหม่ แล้วก็แผ่นกันความร้อนเบิกใหม่โครงเครื่องกระปุกน้ำอะไรเบิกใหม่หมดนะครับคันนี้เป็น Final Edition พันคันในโลก ผมตั้งอยู่หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นบาท ทุนผมเกินล้านสองผมขายหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท ไม่รวมทะเบียนตองเจ็ดนะครับ ตอนนี้ขายรวบเพื่อจะรวบเงินทำโชว์รูมแล้วจะทำจริงๆจังๆแล้ว เดี๋ยววันที่ สามสิบ นี้มีสินแสมาดูแล้วนะฮะ ส่วนในข้างนี้ครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บาท นะครับ เดิมๆเหมือนกันปี ศูนย์สี่ คันนี้ปี ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด นะ นะครับซีรีส์เจ็ดครับซีรีส์เจ็ดเปิดเท่าไหร่ครับ ห้าห้าเก้าซีรีส์เจ็ดคันนี้ครับเบนซินเจ็ดสามศูนย์ไมล์แสนกว่าโล รถสวยครับ ผมขายให้ในราคาพิเศษครับ ไม่รวมเลขทะเบียน สองสองศูนย์ นะ ไม่รวมเลขทะเบียน สองสองศูนย์ ลูกค้าไปสลับไปใส่คันใหม่ครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ผมลด ห้าหมื่น เหลือ ห้าแสนเก้าหมื่น บาท ตามสภาพนี้เอาไปเลย รถสวย จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยมั้ง จัดได้สี่แสน ก็เท่ากับเนี่ยจัดแค่ ดาวแค่แสนห้าพันเองแสนเก้าพันเอง ภายในสวยกิฟนี่คือรถสภาพที่ผมได้จากลูกค้ามาไม่ได้บิ้วไม่ได้ชงเลยนะ สวยๆ มีซันรูฟเบาะหลังนั่งโคตรดีซีรีส์เจ็ดครับคันนี้เอาไปห้าแสนกับเก้าพันครับเจ็ดสามศูนย์ แอล ไอ ห้าแสนกับเก้าพัน ถูกจัด ซี แอล เอส ครับ คันนี้โคตรโหด ซี แอล เอส รถลูกค้าฝากขายครับ บิล service หกแสนอะ บิล service หกแสน ขาย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท บิล service ครบหมดทุกอย่างมดแม่งเหมือนป้ายแดงยางใหม่สี่เส้นภายในใหม่ รถแม่งใหม่ใหม่ไร้ที่ติเลย บิล service มาหกแสนกว่า มีบิลใบเสร็จครบหมด ถ้าคุณจะหา ซี แอล เอส ที่ทำถึงแบบนี้ คันนี้เลยฮะ รถลูกค้าผมเอง ทำไปหกแสนกว่านะฮะ นะฮะ ซี แอล เอส Minor หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาท รถสวยสีขาว เอ เอ็ม จี Package ทั้งคัน คันนี้สวยเลย นะฮะ สวยกิฟรถจอดข้างนอกไม่ล็อก รถจอดข้างในล็อก งง กูงง นะฮะ สวยๆนะครับ เอส สองพัน ขายนะ ใครอยากได้ เอส สองพัน ผมขายนะ ไม่รวมเลขทะเบียนผมขายหกล้านเก้าขายจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้ปั่น ใครที่อยากได้ เอส สองพัน ผมนะ ผมขายหกล้านเก้ารถผมทะเบียนแท้ประมูลกงสุลครับ แล้วก็ restore ใหม่ทั้งคัน รถเหมือนใหม่ป้ายแดงนะครับทำ Type S ทั้งคันทำสีปิ้งกระดองเบิกใหม่หมดทุกชิ้นหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทมาเอาไปครับ นิสสันสกายไลน์ จี ที อาร์ สามสี่ จี ที ทำ จี ที อาร์ ครับ คันนี้เอาไปหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ นะฮะ Cayman Miami Blue คันนี้สองล้านเก้าหมื่นบาทครับ นะฮะ เอส แอล เค เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท อาร์ เอ็กซ์ แปด เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ แซด สาม ครับ แซด สาม สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทครับ โรเวอร์มินิขายจริงเหมือนกัน ขายสามล้านบาทครับไม่รวมทะเบียนตองสี่ครับ รถซื้อมาผมเลาะเหลือแต่กระดองอย่างเดียวแล้วทำใหม่ขึ้นมาหมดครับคันนี้ รถที่ทำแบบนี้ถ้าเป็นของ remaster เขาทำคันหนึ่งประมาณ สิบล้านกว่าเบ็ดเสร็จสิบล้านกว่าแต่ผมขายสามล้านบาทครับ อ่ะยังเหลืออีกคันหนึ่งมั้ง มินิ เอฟ ห้าหก เดี๋ยวหาว่าไม่ขาย เอฟ ห้าหก ครับสวยๆใสๆรถคันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไม่หลักหมื่นสีเหลืองแท้สีเดิมทั้งคัน ใครอยากได้ก็ติดต่อมาแล้วกันนะฮะประมาณนี้แล้วกันวันนี้แดดมันร้อนมากเลยต้องขออนุญาตจริงๆนะฮะสู้แดดไม่ไหวเพราะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเลยสดๆร้อนๆแล้วก็มาไลฟ์ครับเดี๋ยวอาจจะต้องเข้ากลับไปนอนแล้วเนี่ยเพราะไม่ไหวจริงๆครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเข้ามาแวะเวียนมาดูรถได้เรายังมีรถใหม่ Toyota Alphard Vellfire Noah Voxy จี อาร์ แปดหก อีกหลายรุ่นนะครับใครที่อยากได้รถใหม่ติดต่อมาหาเราทำราคาที่ดีแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยเป็นกำลังใจพวกเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับพวกเราด้วยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากให้คุณมาลองสามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอนสามร้อย Garagelife คุณยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ yeah.